สวัสดีครับวันนี้ก็พามาร่วมเดินทางนะครับ พามาชมหาช้างเผือกในป่าใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ช้างหรือได้อะไรนะครับงานชุดนี้ก็อยู่ในเขตวังน้ำเขียวนะครับ แต่เราต้องเดินทางจากปากช่องไปนะครับ แต่ตัวผมเองนี่เริ่มต้นจากวังกระทะนะครับ ไปจากหนองขวางนะครับเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางวังกระทะนะครับ เวลาดูงานในป่าในดงนี่จะชอบเป็นการส่วนตัวเพราะว่าชอบเดินทางในเส้นทางธรรมชาตินะครับ ในระหว่างทางนะครับก็จะมาเจอแปลงนี้นะครับ น่าจะอยู่ตรงหมู่บ้านหนองซ่อมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับในตำบลวังกระทะนะครับ ก็จะเห็นแปลงป่านะครับ แปลงป่ายางนะครับ ก็เป็นหนึ่งสวนนะครับที่อยากให้ดูนะครับ ก็ขอชื่นชมเจ้าของแปลงที่ดินแปลงนี้มากนะครับที่ปลูกต้นไม้ยืนต้นนะครับ อันนี้คร่าวๆดูน่าจะเป็นต้นยางนะครับนะครับเป็นยางแดงนะครับ เท่าที่สังเกตดูนะครับเป็นพื้นที่หลายไร่มากครับชื่นชมนะครับชื่นชมนะครับ พื้นที่ไหนที่ทำเกษตรกรแล้วไม่ค่อยได้ผลนะปลูกต้นไม้ยืนต้นนะครับ มันจะช่วยฟื้นฟูนะครับทั้งธรรมชาติแล้วก็ฟื้นฟูดินนะครับ ก็อนาคตได้ประโยชน์แน่นะฮะแต่ส่วนปัญหาของระหว่างเรื่องที่ดินกับ ต้นไม้ยืนต้นเกี่ยวกับเรื่องป่าไม้นี่เราไม่แน่ใจว่าเวลาเราปลูกแล้วเราจะตัดขายได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ก็สนับสนุนนะครับภาครัฐควรสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งนะครับ พื้นที่สปกนะครับภปท5ส่วนไหนที่ดูแล้วนะครับทำเกษตรกรรมนะครับไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้ชาวบ้านนะครับปลูกต้นไม้ยืนต้นนะครับ ก็ดีทุกๆส่วนนะครับถ้าเกิดปลูกต้นไม้ยืนต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟอกอากาศนะครับผลิตออกซิเจนนะครับให้ความร่มรื่นนะครับเพราะทุกๆคนนะครับจะชอบอยู่กับธรรมชาติ แต่ส่วนมากอยู่กับธรรมชาติอยากได้ธรรมชาติแต่ทำลายธรรมชาตินะครับแต่เรามาอยู่ในเขตปากช่องถ้าเกิดเราร่วมกันช่วยกันสร้างนะครับ ก็จะเป็นผลดีมากก็ขอชื่นชมของเจ้าของที่แปลงเมื่อกี้นะครับ ก็ชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับต้องขอขอบคุณกับพื้นที่ใกล้เคียงด้วย ว่าก็อย่างน้อยก็มีหนึ่งท่านหนึ่งคนที่เห็นความสำคัญของต้นไม้นะครับ เดินทางมาสักพักนะครับแล้วก็จะออกจาก เรียกว่าอะไรสามแยกหนองซ่อมก็จะเข้าน่าจะเป็นโป่งตะลองหรือวังหมีอะไรประมาณนั้นฮะก็เดินทางเข้าเขตวังหมีเขตนี้ก็จะเป็นพื้นที่ค่อนข้างสวยงามนะครับทุกๆพื้นที่ขับรถผ่านช่วงนี้ก็เรียกว่าน่าจะเป็นหน้าแล้งแต่ก็อากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับเพราะว่าใกล้ภูเขามากนะครับมีภูเขานะครับอากาศเย็น ตรงนี้ก็เป็นเขื่อนนะครับเป็นเขื่อนเขาเรียกฝายอะไรผมก็ไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้ แต่ก่อนถึงบุเจ้าคุณนะครับฝายนี้นะก็ดูสวยงามนะครับ แต่พื้นที่แถวๆนี้ก็อาจจะมีเรื่องราวของกระทิงช้างป่ามาลงนะจริงๆก็มันเป็นพื้นที่ของสัตว์ป่าเขานะครับเราก็มาเรียกว่าจะแย่งเขาอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เดิมทีที่ปัญหาระหว่างคนกับช้างจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็เพราะ สมัยก่อนการทำเกษตรกรเกษตรกรรมนะฮะก็จะมีชาวบ้านเพียงเล็กน้อยนะที่เข้ามาอยู่ ก็จะเกิดเหตุปะทะกับช้างได้น้อยเพราะว่าประชากรยังน้อยอยู่นะครับพื้นที่ยังกว้างช้างป่ากระทิงสัตว์ป่าอะไรก็ยังมีพื้นที่ทำมาหากินได้นะครับ ช้างก็ยังมีอาหารได้เดินได้หากินนะครับ แต่พอความเจริญเข้ามาถึงนะครับ ก็จะเป็นรีสอร์ทบ้างอะไรบ้างนะประชากรมากขึ้นนะครับ พอประชากรมากขึ้น แต่ป่าลดลงนะครับ พวกช้างพวกสัตว์ป่าพวกกระทิงอะไรเนี่ยส่วนที่เขาเคยอยู่นะครับก็กลายเป็นรีสอร์ทบ้างนะครับ เป็นพื้นที่ป่าข้าวโพดป่าอ้อยบ้างนะครับก็เลยทำให้เกิดเหตุที่เรียกว่าอะไรประจันหน้ากันนะครับ เหตุการณ์ช้างป่านะครับกระทิงปะทะกับ คนนะฮะได้มากขึ้นเพราะว่าพื้นที่ป่าน้อยลงประชากรมากขึ้นนะครับก็อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะบอกหน่วยงานไหนได้บ้างนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับผมก็เห็นด้วยนะครับกับการที่เรามาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำลายป่านะครับ จริงๆ แล้วความสุขความร่มรื่นความธรรมชาติเนี่ยเราสามารถสร้างได้เองนะครับเพียงแค่คุณอยู่ที่ไหนก็ได้ครับในประเทศไทยนะครับแต่เขาใหญ่ก็จะมีพื้นที่เป็นเนินเรียกว่าทิวทัศน์ก็สวยหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านซื้อหรือว่าปลูกสร้างบ้านที่ที่ใดในเขตใดก็ได้ในเขตปากช่องนะฮะไม่จำเป็นต้องมาแย่งพื้นที่ป่าสัตว์ป่านะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับเพียงแค่ต้นไม้ใหญ่ท่านจะได้ธรรมชาติไม่ต่างอะไรกับพื้นที่บนเขาใหญ่นะครับบนเขาแผงม้านะครับเราก็จะอีกอย่างหนึ่งเราไม่ต้องเสี่ยงกับต้องไปปะทะกับช้างป่านะครับกระทิงนะครับสัตว์ป่านะครับเพราะว่าอันนั้นเขาจะมีความดุร้ายของเขาเพราะว่าดูการสัญชาตญาณสัตว์ป่านะครับ แต่เราก็สามารถสร้างธรรมชาติของเราได้ออกซิเจนผลิตเองได้นะครับออกซิเจนผลิตได้จากต้นไม้ที่เราสร้างนะครับเราปลูกเองเราตัดเองไม่มีใครว่านะครับพื้นที่ของเรานะฮะแล้วเราจะอยู่แบบร่มรื่นสัตว์ป่าก็มีที่อยู่ของเขาเราก็มีที่อยู่ของเราที่เป็นของเราจริงๆนะไม่ต่างคนต่างไม่เบียดเบียนกัน